เกือบแม่งเบรกซะหัวทิ่มเลยเมื่อกี้ ก็โอเคผมต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับ กำลังจะไปทำงานนะผม ก็เวลาตอนนี้นะครับผม เที่ยง 19นะครับ ลืม ตอนนี้ กำลังไปทำงานนะครับ ก็ คือตามที่ผมบอกไปในคลิป นะผมว่า ประมาณ สิ้นเดือนนะครับผม ตังออกอะนะคือสิ้นเดือนตังออกครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปใส่ท่อนะเป็น Akrapovic นะครับผม ซึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับปรับมุมกล้อง ลงแรงเลย นะผมซึ่งก็ คือที่แรก ผมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่า ผมไม่เคยขับรถพวกนี้นะครับผม ผมก็ ถามทางร้านนะครับผมว่า ถ้าจะใส่ท่อ ทางร้านแนะนำเป็นรุ่นอะไรนะครับผมทางร้านบอกว่าน้องชอบแบบไหนแบบนุ่มหรือแบบลั่นนะผมชอบนุ่มพี่ก็แบบ Aerox ถ้าลั่นคือแบบมันไม่หล่อนะผม <laughs> นะ อันนะ <laughs> นะครับผมก็คือมันไม่หล่อนะครับผมเลยบอกว่าเอาแบบนุ่มพี่เอาแบบนุ่ม เขาเลยบอกแต่แป๊บนึงนะ เลยครับพี่เลย เขาก็เลยแบบ คือยังไง แนะนำมานะครับผม Akrapovic นะเขาก็ส่งรูปมาทั้งหมดนะผมก็เลือกเอานะครับผมก็เอาเป็น Akrapovic นะครับผม ปลาย Kevlar นะครับผมมีจุดลดเสียงอีกนะครับผมจุดลดเสียงก็ไม่มั่นใจนะว่า1จุกหรือ2จุกนะครับผม ก็ไปแล้วนะ น้ำมันก็จะหมดเดี๋ยวผมเติมตอนเย็นดีกว่าเนาะพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่า อันนี้ผมเข้างานบ่ายเนาะครับ ก็เลยเป็นแบบ รถก็จะติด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 หน่อยเนาะ รถก็จะติดติดหน่อยนะครับผม ตรงนี้คือต้องผ่อน ทางมันไม่ดีนะครับ คือเสียงอาจจะหายไปช่วงหนึ่งเพราะว่าแจ็คหลุดเมื่อกี้เดี๋ยวผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะปรับมุมมอง นะเพราะว่า คลิปนี้ไม่ใช่คลิปแรกที่ว่าขี่แต่คือมุมมองกล้องมันยังไม่เป็นที่พอใจของผมนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันที่พอใจของผมหรือยังนะครับ ครับอีกรอบอีก อันนี้คือสุดแล้วนะคือสุดแล้วนะครับผม คือผมก็ได้ทำการต่อมันขึ้นมานะครับ เสียงลมอาจจะแรงหน่อยเนาะเพราะตอนนี้ก็มันไม่ได้ขี่เร็วนะครับแต่ก็คือ คล้ายๆว่าก็คือไมค์ตัวกรองผมขาดนะครับผม ตรงโฟมตัวกรองขาดเนาะ ผมก็เลยไม่มีตัวกรองนะครับ ไปก่อนเลยพี่ คือไม่ขี่เร็วไม่ได้ทางมันแบบไม่เรียบเรียบนะ อย่า ก็ อันนี้คือ 1,000 โลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถึงเมื่อเช้าเลยนะครับ เพิ่งถึงเมื่อเช้าเลยนะครับผม ถึงเมื่อเช้าแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว ผมต้องเอาไป ตรวจสภาพนะครับผม โอ้โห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  เนี่ยไปดีครับผมนั่นแหละไม่ต้องบีบแตรไล่หรอก ดูทางด้วยพี่ ผมก็ มอไซค์เนาะไม่ใช่รถยนต์ที่จะได้แบบตกหลุมไม่สะเทือนนะครับผม สะเทือนยันไข่เลยแหละนะ <laughs> ที่ทำงานก็คือไปได้2ทางนะครับผมแต่ผมจะเลือกไปทางนี้นะครับ ช็อตนี้คือไม่มีช็อตแบนโค้งนะผมช็อตแบนโค้งจะมีตอนช่วงเย็นเนาะ มันโค้งหน้าแบนนะผมก็คือโค้งขึ้นสะพานนะผมแล้วก็แบนโค้งลงสะพานแน่ มันไม่ได้เรียกว่าแบนหรอกเรียกเอียงเฉยๆ <laughs> มันไม่ใช่แบนนะผมมันเรียกเอียงดีกว่าเนาะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับผม ไม่กล้าแซงไปทางนี้ไปทางนี้ดีกว่า นะ BRT นะครับผมคือ ไม่อยากเข้า เดี๋ยวเขาหาว่าไม่มีมารยาทนะจ๊ะ จะแซงไปนะแต่เห็นรถมาแล้ว แล้วก็ลงตรงนี้แรงๆทีหนึ่ง แล้วก็มาติดตรงนี้อีกผมก็แซงอย่างนี้เลยดีกว่า นะครับผมไหน อันนะอันนะ ไปดิ แล้วผมแทรกกลางไว้ได้ไงอ่ะ อันนะ โอ้โหเมื่อกี้เหยียบเส้นขาวแบบเหมือนจะพลิกเลยนะครับ โอ้โหทางแบบนี้แบบ อะไรวะ คือวันนี้เลือกที่จะมาทางไกลนะผมเนี่ยมา7 โลกว่าแล้วนะผม8 โลแล้วมั้งนะ ที่จริงก็คือประมาณไม่ถึง10 โลนะครับผมแต่ตอนนี้คือ8 โลกว่าแล้วอะ ตรงนี้คือแบบจะชอบมีรถโผล่ออกมานะครับผมเนี่ยเห็นไหม เกือบแล้วป่ะ เป็นรถไม่ใช่รถยนต์นะผมรถมอเตอร์นะผมรถมอเตอร์ไซค์นะครับคือจะโผล่ออกมาเรื่อยๆแบบบางทีโผล่ออกมาโดยที่แบบมันไม่มีสัญญาณไฟแดงเนาะ เราก็เสียแบบเสียสมดุลอะไรตรงนั้นนะครับผม หลายรอบมากนะครับผมที่เสีย ตรงนั้นเนาะ เมื่อกี้เกือบชนป่าเขาอุตส่าห์ขี่เอียงมาหาเรา เราอุตส่าห์ขี่ออกไปแล้วนะเมื่อกี้ รู้จักเปล่าพิเต้สายมุดอะครับ บุหรี่เกือบทางตา โอ้ทางมันไม่ได้ดีเลยนะตรงเนี้ย กว่าจะลงมาได้คือไส้เกือบพัง สงสารโชคว่ะ โชคต้องมาแล้วแหละโชคอะเดือนหน้าต้องมาแล้วแหละโชคอะ ใส่ให้หมดทุกคนใส่ให้หมดทุกคนทำ quest ได้เปล่ามี quest มาซะงั้น quest ไหนวะเนี่ยใครกำหนด quest กำหนดเองอะบอกเลย ใส่หมดทุกคนน่าจะ2คันหน้านี่จะไม่ได้แซงเกือบแล้วไม่ล่ะ โอ้โห อันหนึ่งไม่ได้แซงครับผม คันนี้แซงคันนี้ก็ได้นะ มี quest มาแต่เมื่อไหร่วะอยากรู้ เกือบแม่งเบรกซะหัวทิ่มเลยเมื่อกี้ ปาเบรกซะงั้นเลยเหรอ กดแต่เฉยเลยเย็ดเข้ ซื้อข้าวกินก่อนกี่โมง เวลาเหลือเฟือ กระเป๋าตังค์อยู่ไหนวะ ข้าวมันไก่อีกเหลือปะ ข้าวมันไก่หมดยังครับ
เหลือข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
เอามาข้าวมันไก่กล่องหนึ่งครับ
อะไรดี
กำลังเข้าไปทำงานนะบอกตอนนี้ สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนเย็นนะครับผมตอนนี้ก็ กำลังจะไปรับแฟนนะจ๊ะ เนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปรับแฟนตีไฟเลี้ยวแล้ว ผมจะเลี้ยวตรงนี้นะครับ เลี้ยวแล้วครับผม คือนางก็เลิกกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ผมเลิก สามทุ่มครึ่ง นะครับก็ช้าๆหน่อยตอนนี้ก็ คือฝนเหมือนฝนมันจะตกนะครับ ไอ้ชาไอ้ชา เอาผมจะลองแกล้งนางดู น้องสาวรอใครครับ นี่หมวก กระเป๋าใส่ให้ด้วย กระเป๋าใส่ใต้เบาะให้ด้วย ลูกชิ้นยังอยู่ปะ ฮะ เดี๋ยว เหมือนจะมี CB 650 ตามมานะ ฟังเสียงแล้วน่าจะใช่เลยนะครับผม ว่าใช่แน่นอนเลย ระวังระวังนะผมข้างรถพ่วงเนาะ ไม่มีอะไรแน่นอนได้นะผมว่าเดี๋ยวกลัวท้ายรถพ่วงมัน ปัดมานะครับผมก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ เฮ้ยเป็น CB เปล่าวะ อ๋อ R15 อ๋อผมก็ได้เสีย CB ผมฟังเพลงด้วยแหละมันเลยแบบไม่ค่อยได้ยินเสียงแบบไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ เออ หลุมล้วนๆ <laughs> โอเค 2-3 วิ อ้ย โอ้ อย่างวะเนี่ย โอ้โห ไปแล้วครับผม จอดได้นิดเดียวเอง <laughs> จอดได้นิดเดียวเองนะครับผม <laughs> มาเราไปต่อ โอ้ตีคู่คุยกันเลยเหรอ น่าจะเป็นแฟนกันนะครับผม เราก็ไม่ขอยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะครับผม เนาะ คือถ้าขี่มากับแฟนนะเอาตรงๆไม่กล้าบิด ไม่ใช่ไม่ใจนะ โดนตบมาแล้วมันไม่คุ้มอ่ะเอาตรง ตบโดนตบจริงๆแล้วมันไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชมก็ ไม่ดีกว่านะครับ ไม่อ่ะดีสุดละ นะครับผม มันไม่คุ้มจริงๆไม่คุ้มไม่คุ้มเลยนะครับ ใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้วเนาะ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็ เรา ตามที่บอกไปนะครับผมในคลิปล้างรถ ว่า เราจะทำโปรเจกต์ว่าไม่ใช่โปรเจกต์นะเราจะเปลี่ยนท่อกันนะครับผม ซึ่งก็ พี่หลวด ก็นั่นแหละนะ ก็ กลัวไหมไม่กลัว นะครับผม ไม่กลัวจริงๆ ด้านหลังบ่นละด้านหลังบ่นละบ่นละบ่นละ บ่นอะไรวะงอแงงอแง ใครเอาอะไรมาทิ้งวะ ตรงนี้คือ หลุม ไม่ใช่หลุมนะครับเป็นไอ ทางขรุขระนะครับผม ขี่เร็วไม่ได้จริงๆคือต้องขี่ให้มันได้ดังใจเขาอะผมก็เอาใจเขาไม่เป็นอะตรงๆ ฝนตกเหรอวะ ทำไมมีเงามีน้ำอ่ะ ไม่รู้นะ ตรงนี้คือไม่มีไฟดงไฟแดงแล้วคือต้อง ระวังด้วยนะเพราะว่ารถมันลงจากทางด่วนนะครับผม